ด้วยประสบการณ์ที่ขายรถคอกมา ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คัน ตลอด แปด ปี ทำไม เอฟ ซี ถึงเปลี่ยนจากตอนเดียวเป็นคอกแคปเพลาลอย วันนี้นะ โยจะบอกเลย คอกแคปเพลาลอยมันดีไง เวลาคุณปลดระวางอ่ะ คุณเป็นรถบ้านใช้งานได้เลย อะไรถอดออกได้หมด ขายก็ได้ เอาถอดเก็บไว้ ปลดระวางไว้ก่อน ถึงรอบจะใส่เพลาลอยก็มาใส่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นตอนเดียวนะ คุณต้องเป็นอาชีพวิ่งรถคอกตลอดชีวิต ไม่สามารถปลดระวางเป็นรถครอบครัวได้ ใช่ไหมอ่าคอกแคปเพลาลอยนะ ใช้งานได้รับจ้างได้ปลดระวางเป็นรถครอบครัวได้ ราคาไม่แรง คันนี้ราคา ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง อยากได้ต้องจัดแล้วช้าไม่ได้ จัดมาเลย เดี๋ยวเจโยจัดให้ ไปเลย